สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ข่าวเด่น ค่ายพัฒนาชีวิตและเวิร์กช็อปวัฒนธรรมหลากหลายสำหรับชาวใหม่เปิดรับสมัครแล้ว หมดเขตรับสมัครทุนรางวัลประกาศนียบัตรวิชาชีพวันที่ 21 มีนาคม ชมภาพยนตร์ไต้หวันด้วยกันรับเหรียญวัฒนธรรมเพิ่มพิเศษ อย่าประมาทไข้หวัดใหญ่ความเสี่ยงรุนแรงเกิดขึ้นได้ทุกวัย โปรดติดตามรายงานข่าวต่อไป การเปิดรับสมัคร ค่ายพัฒนาชีวิตและหลักสูตรวัฒนธรรมหลากหลายสำหรับชาวต่างชาติที่พำนักในไต้หวัน โครงการ ค่ายพัฒนาชีวิตและหลักสูตรวัฒนธรรมหลากหลาย จัดโดยสำนักงานเขตเป่ยโถและมหาวิทยาลัยพญาเทอห่างระหว่างวันที่ 7 เมษายน 6 พฤษภาคมทุกวันจันทร์และอังคารช่วงบ่ายสำหรับชาวต่างชาติที่พำนักในไต้หวันเปิดรับสมัครตั้งแต่ 10 มีนาคมจนกว่าจะเต็ม การยื่นขอเงินรางวัลใบรับรองช่างเทคนิคมีกำหนดสิ้นสุดในวันที่ 21 มีนาคม โครงการ ทุนสนับสนุนและเสริมสร้างศักยภาพ มอบรางวัลและทุนการศึกษาให้ชาวต่างชาติที่พำนักในไต้หวันผู้ที่มีใบรับรองช่างเทคนิคจากกระทรวงแรงงานใน 3 ปีที่ผ่านมาสามารถสมัครออนไลน์ภายในวันที่ 21 มีนาคมนักเรียนที่มีคุณสมบัติตรงสามารถขอทุนผ่านโรงการยื่นขอเงินรางวัลใบรับรองช่างเทคนิคมีกำหนดสิ้นสุดในวันที่ 21 มีนาคม โครงการ ทุนสนับสนุนและเสริมสร้างศักยภาพ มอบรางวัลและทุนการศึกษาสำหรับชาวต่างชาติที่พำนักในไต้หวันผู้ที่ได้รับใบรับรองช่างเทคนิคจากกระทรวงแรงงานใน 3 ปีที่ผ่านมาสามารถสมัครออนไลน์ภายในวันที่ 21 มีนาคมนักเรียนที่มีคุณสมบัติสามารถขอทุนผ่านโรงเรียน อย่าประมาทไข้หวัดใหญ่ความเสี่ยงอาการรุนแรงไม่มีข้อจำกัดด้านอายุ ไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่แค่หวัดธรรมดาแม้แต่คนหนุ่มสาวก็อาจมีอาการรุนแรงจนถึงขั้นอันตรายต่อชีวิตหากมีอาการไข้สูงไม่ลดหายใจลำบากหรือปวดศีรษะรุนแรงควรรีบพบแพทย์การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อและภาวะแทรกซ้อนนอกจากนี้การรักษาสุขอนามัยดีเช่นล้างมือบ่อยๆและการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้